โอเคครับผม สวัสดีครับกลับไปดูเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่าแมวในหิมะครับ อ่าด่านนี้เป็นด่านเก็บตั๋วนำโชคนะครับ มีทั้งหมด ห้า ด่านครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไป อ๋อแล้วมันก็มี quest ให้ต้องเคลียร์ ยี่สิบ ครั้งเหมือนกันครับ เอ้ย อ่ะ ด่านแรกครับผม ขนมบิสกิตครับผมไป น่าจะชิลมั้งไม่ยากหรอกด่านเก็บตั๋วนำโชคเนี่ย โอเคครับ อ่ารถไฟไปเลยแล้วกันนะไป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 จบได้ไหม จบไม่ได้เหลือหนึ่งอีกต่างหาก โอเคไปไปไปช่วยเคลียร์ให้รถไฟหน่อยเร็ว อ่าหวังว่าเจ้าส่งของจะตีโดนบ้านเนาะ ถ้าตีโดนบ้านก็ชนะเลยโอเคชนะละ เรียบร้อยครับด่านแรกครับได้ตัวนำโชคมาหนึ่งครับผม ไปด่านต่อไปครับ ด่านที่สองครับผมพิราบขาวครับ มาเลือดก็ไม่น่าเยอะเท่าไหร่สองหมื่นครับ อ่าส่งของไปเลยแล้วกันนะ เจ้าสลามครับผมไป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 งับหน่อยเร็ว แง้มโอเคดีมากน้องรถไฟไปครับ ไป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 ช่วยกันหน่อยช่วยกัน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 ไปจบเลยไปจบเลย งับมันสลามโอ้สลามไม่งับ อ่ะเรียบร้อยจบโอ้โหไม่จบอีกมีมามอสอีกต่างหากบามุดเลยแล้วกันนะครับมันไม่น่ายากขนาดนั้นหรอกเรียบร้อยครับโดนส่งของจบไปละ รอบนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนำโชคครับผมไปด่านต่อไปครับ ด่านที่สามครับผมหิมะตกยามรุ่งอรุณครับ เนี่ยเลือดมีเท่าไหร่หกหมื่น รถไฟเลยละกันนะ ปึ้มโอ้เกือบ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  ถ้ารถไฟแรงกว่านี้สักนิดหนึ่งน่าจะโอเคครับโอ้โห รถไฟผมไปไปไปเจ้าเต่าไปครับไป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 ช่วยกันเคลียร์หน่อย <laughs> เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงโอ้โห ไอ้ snowball มันเยอะไปอ่ะมันเยอะไปไหมเนี่ยเฮ้ยเยอะเกินไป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 เข้าไปพอเข้าไปครับเข้าไปพยายามเข้าไปให้ได้ครับไปจบบ้านมัน โอเคน่าจะจบแล้วครับเรียบร้อยครับผมจบละ ได้มาสองสองตัวนำโชคครับผมไปต่อครับ โอเคครับด่านที่สี่ครับบุตรดาแห่งโรแมนครับผม อ่ะรถไฟเหมือนเดิมครับบึ้ม โอเคไปไปงับมันสลามงับไม่โดนด้วยน้องหรืองับโดนนะ ไม่รู้ครับไป เจ้าส่งของไปครับ สลามน่าจะตายละ โอเคครับไป เจ้าเมกิไปครับลูกนี้ปล่อยบาฮามุดก็ดีครับผมเอ้ยปล่อยได้เหมือนกันอ่ะจบแล้วครับเรียบร้อยครับผมได้มาสองตัวนำโชคนะไปด่านต่อไปครับ ด่านที่ห้าครับด่านสุดท้ายครับความปรารถนาเย็นเยือกครับผม นะรถไฟเหมือนเดิมครับ ไม่ <laughs> มีอะไรแล้วปล่อยรถไฟไปอย่างเดียวแล้วอ่ะ อ่ะเจ้าเต่าไปครับ อ่า เรียบร้อยส่งของไปครับผม มันก็ไม่น่าจะแรงขนาดนั้นนะทำไมรถไฟผมตายนะ หรือว่ามันแรงนะไม่รู้ครับผม โอเคได้อยู่ครับส่งของไปเพิ่มครับ อ่าเรียบร้อยโดนเจ้าสลามผมเฮ้ยเหมือนก็แรงอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป รถไฟครับไปชนหน่อยเหรอเออนั่นแหละหาตัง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 เข้าบ้านหน่อย ปล่อยใครไปดีอะ บามุดไหมโอเคนึกว่าจะไม่มีตัวบุ้มมาเนาะ รีบไปรีบไปรีบไปเออดันเข้าไปใกล้ๆครับบามุดจะได้เฉิดฉายครับผมตบบามุดดีมากขออีกทีหนึ่งโอเคครับเจ้าช้างไปละไปจบบ้านเลยละกันนะไม่ต้องเล่นใครแล้วเล่นเล่นเน้นเล่นพูดอะไรวะเนี่ยเน้นตัววิ่งไวๆก็จบครับผมโอเคครับรอบนี้ได้ตั๋วนำโชคมาสามเนาะ อ่ะแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์ให้ครบยี่สิบรอบก่อนนะแล้วเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เคลียร์ครบยี่สิบด่านเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะรับมาเลยแล้วกันนะครับเจ้าตั๋วสามใบเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปเปิดกาชาลัคกี้กันดีกว่าครับผม อ่ะมาครับ ผลประกอบการวันนี้ก็คือเก้าสิบใบครับผมถือว่าฟาร์มไอเทมเนาะก็ไปเลยแล้วกันนะครับสิบใบแรก รัวๆครับกดแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ ยาวๆครับยาวไปยาวไปโอ้ลืมไปว่ามันได้เจ้าแมวจิ๋วด้วยเนาะก็คุ้มค่าเหมือนกัน สิบใบสุดท้ายครับผมไป ไหนดูซิจะมีแมวจิ๋วเยอะไหม เออเปิดมาตัวแรกก็ได้เลยอ่าตัวที่สองครับผม อ่าตัวที่สามครับตัวที่สี่โอเคครับประมาณนี้ครับผมอ่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดเจ้าแมวจิ๋วก่อนแล้วกันนะ สักครู่นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปจริงๆละ บ๊ายบายครับ เย้